ดวงชะตาวันพุธที่ สิบเจ็ด กันยายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ เป็นช่วงเวลาที่กระแสแห่งจักรวาลมีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญยิ่ง ส่งผลต่อทุกชีวิตบนผืนโลกอย่างมีนัยสำคัญ การทำความเข้าใจในพลวัตแห่งดวงดาว จะช่วยให้เราสามารถนำทางชีวิตได้อย่างมีสติ และใช้ประโยชน์จากพลังงานของวันได้อย่างสูงสุด ปฏิทินจันทรคติและภาพรวมทางโหราศาสตร์ ตามปฏิทินจันทรคติไทย วันนี้ตรงกับแรมสิบค่ำเดือนสิบหรือสิบปีมะเสง ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่แสงแห่งจันทรากำลังลดน้อยลง บรรยากาศโดยรวมจึงส่งเสริมการไตร่ตรอง การจัดการสะสางเรื่องราวที่คั่งค้าง มากกว่าการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ที่ต้องการแรงผลักดันมหาศาล วันนี้ไม่ใช่วันพระ โดยวันพระที่ใกล้ที่สุด คือวันจันทร์ที่ สิบห้า และวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง กันยายน ทำให้พลังงานของวันมีลักษณะทางโลกและวัฒนธรรม มากกว่าทางศาสนาโดยตรง ในทางฤกษ์ยาม วันนี้โดดเด่นด้วยการเป็นวันสิทธิโชค ซึ่งเป็นฤกษ์ที่บ่งบอกถึงความสำเร็จ ชัยชนะและการบรรลุเป้าหมาย แต่ความพิเศษของสิทธิโชคนั้นแตกต่างจากโชคลาภลอยๆ คำว่าสิทธิ์หมายถึงอำนาจความชอบธรรม หรือความสำเร็จที่ได้มาโดยชอบธรรม ผนวกกับโชคจึงหมายถึงความสำเร็จที่ไม่ได้เกิดจากความบังเอิญ แต่เป็นผลพวงมาจากการใช้ความรู้ความสามารถ สติปัญญา และการลงมือกระทำอย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพ จักรวาลได้เปิดทางแห่งโอกาสไว้ให้ แต่ความสำเร็จจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมนุษย์ได้ใช้ความพยายามของตนไขว่คว้ามา ดังนั้น หัวใจสำคัญของวันนี้คือ การลงมือทำอย่างกระตือรือร้นและชาญฉลาด นอกจากนี้วันพุธที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไม่ได้เป็นวันธงชัยหรือวันอธิบดี ซึ่งมักจะตรงกับวันศุกร์ในเดือนนี้ และที่สำคัญคือ ไม่ใช่วันโลกาวินาศหรือวันอุบาท จึงถือเป็นวันที่ปราศจากพลังงานด้านลบที่รุนแรง และเปิดกว้างสำหรับความสำเร็จที่มาจากความสามารถของตนเอง การโคจรและอิทธิพลของดวงดาวที่สำคัญ ปรากฏการณ์ทางโหราศาสตร์ที่สำคัญที่สุดในวันนี้ คือการเคลื่อนที่ของดาวประธานแห่งระบบสุริยะ และดาวแห่งสติปัญญา ซึ่งส่งผลให้เกิดธีมพลังงานที่ชัดเจนอย่างยิ่ง ดาวอาทิตย์หนึ่งย้ายเข้าสู่ราศีกัน ในช่วงเวลานี้ ดาวอาทิตย์หนึ่งซึ่งเป็นตัวแทนของเกียรติยศ ผู้นำและตัวตน กำลังจะโคจรออกจากราศีสิงห์ ซึ่งเป็นเรือนเกษตรของตนเอง เข้าสู่ราศีกัน นี่คือการเปลี่ยนแปลงกระแสพลังงานครั้งใหญ่ จากพลังแห่งราชันผู้มีบารมีและวิสัยทัศน์กว้างไกล ไปสู่พลังแห่งนักบริหาร หรือผู้จัดการที่เน้นความละเอียดรอบคอบ การวิเคราะห์ การบริการ และการจัดการที่เป็นระบบ ดาวพุธสี่ณจุดสูงสุดแห่งพลัง ปรากฏการณ์ที่โดดเด่นและทรงอิทธิพลที่สุดของวันคือ ตำแหน่งของดาวพุธสี่ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของราศีกัน ดาวพุธได้สถิตอยู่ในราศีกันทำให้ได้ตำแหน่งเกษตร คือ ความมั่นคงเป็นปึกแผ่น และในขณะเดียวกันก็ได้ตำแหน่งมหาอุด คือ จุดที่สูงส่งและมีพลังอำนาจมากที่สุดในรอบจักรราศี การที่ดาวพุธมีกำลังเข้มแข็งถึงขีดสุดเช่นนี้ จะส่งผลให้พลังงานด้านสติปัญญา การสื่อสาร การเจรจา การวิเคราะห์ การเขียน และการจัดการข้อมูลข่าวสาร มีความเฉียบคมและมีประสิทธิภาพอย่างหาที่เปรียบได้ อิทธิพลเบื้องหลัง ในภาพใหญ่ยังคงมีอิทธิพลของดาวเสาร์เจ็ดที่โคจรร่วมกับพระราหู แปด ซึ่งเป็นคู่มิตรใหญ่ ส่งสัญญาณถึงการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างในระยะยาว การปฏิรูป และการสะสางผลแห่งกรรมเก่าที่ดำเนินมาอย่างต่อเนื่อง ขณะที่ ดาวพฤหัสบดี ห้า สถิตในราศีมิถุน อยู่ในตำแหน่งที่ส่งเสริมการเรียนรู้และการขยายตัวทางความคิด ส่วน ดาวศุกร์ หก และดาวอังคาร สาม โคจรอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ทำให้มองเห็นได้ไม่ชัดเจน อิทธิพลจึงเป็นไปในลักษณะที่ละเอียดอ่อน หรือส่งผลต่อสภาวะภายในจิตใจมากกว่าการแสดงออกภายนอก การที่ดาวอาทิตย์ หนึ่ง ผู้เป็นราชา ต้องมาเป็นอาคันตุกะในบ้านของดาวพุธ สี่ ผู้เป็นเสนาบดี และเสนาบดีผู้นี้ก็กำลังอยู่ในช่วงที่เปี่ยมด้วยสติปัญญาและอำนาจถึงขีดสุด ก่อให้เกิดพลวัตที่น่าสนใจอย่างยิ่งคือ การเปลี่ยนผ่านจากอำนาจแห่งราชัน สู่อำนาจแห่งนักบริหาร วันนี้จึงไม่ใช่วันแห่งการประกาศวิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่ แต่เป็นวันแห่งการนำวิสัยทัศน์นั้น มาแปรเปลี่ยนเป็นแผนปฏิบัติการที่จับต้องได้และไร้ที่ติ เป็นวันแห่งความแม่นยำ การลงรายละเอียด และการสื่อสารที่ชัดเจนทรงพลัง วันสำคัญทางวัฒนธรรม วันไหว้พระจันทร์ ความพิเศษของวันนี้ยังอยู่ที่ตรงกับวันไหว้พระจันทร์ หรือเทศกาลกลางฤดูใบไม้ผลิ ซึ่งเป็นเทศกาลที่เปี่ยมด้วยความหมายอันอบอุ่น ในขณะที่พลังงานของดาวพุธในราศีกัน อาจส่งเสริมให้เกิดบรรยากาศที่เน้นเหตุผล การวิเคราะห์และความจริงจัง จนอาจดูเย็นชาและขาดอารมณ์ความรู้สึก การมาถึงของวันไหว้พระจันทร์ได้สร้างความสมดุลที่งดงาม เทศกาลนี้คือการเฉลิมฉลองความอุดมสมบูรณ์ การแสดงความกตัญญูต่อฟ้าดิน การรวมตัวของครอบครัว และการชื่นชมความงามของพระจันทร์เต็มดวง ดังนั้น วันนี้จึงเกิดการผสมผสานที่ลงตัวระหว่าง สมองและหัวใจ พลังงานของจักรวาล สนับสนุนการทำงานที่ต้องใช้ความเฉียบคมทางปัญญา ในขณะที่จิตวิญญาณของวัฒนธรรม ส่งเสริมความอบอุ่น ความผูกพัน และความรู้สึกขอบคุณ คำแนะนำที่ดีที่สุดสำหรับวันนี้คือ การเป็นนักบริหารผู้เปี่ยมเมตตา คือการจัดการทุกสิ่งในชีวิตด้วยความแม่นยำและชาญฉลาด แต่ในขณะเดียวกัน ก็ต้องทำด้วยหัวใจที่เปี่ยมด้วยความกตัญญูต่อทุกความสำเร็จ และความอุดมสมบูรณ์ที่ได้รับมา ข้อควรปฏิบัติ และข้อควรละเว้นในภาพรวม สิ่งที่ควรทำ การวางแผนอย่างละเอียด การตรวจสอบและจัดทำงบประมาณการเงิน การเจรจาต่อรองที่สำคัญ การเซ็นสัญญา หลังจากตรวจสอบอย่างถี่ถ้วน การเขียน การเรียบเรียง หรือการนำเสนอข้อมูลที่ซับซ้อน การจัดระเบียบที่ทำงานหรือที่อยู่อาศัย การแสดงความขอบคุณและใช้เวลากับครอบครัว สิ่งที่ไม่ควรทำ การตัดสินใจโดยใช้อารมณ์เป็นที่ตั้ง การละเลยรายละเอียดหรือทำงานแบบขอไปที การสื่อสารที่คลุมเครือไม่ชัดเจน การวิพากษ์วิจารณ์ผู้อื่นหรือตนเองมากเกินไป การริเริ่มโครงการที่อาศัยโชคช่วยเพียงอย่างเดียวโดยขาดความรู้และความพร้อม